ชื่อไฮสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับ SAPA Vlog ที่สองของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมงานวันวิทยาศาสตร์นะครับ
วิทยาศาสตร์
วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมยฝ่ายกิจกรรมนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับว่าวันนี้ทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูเลยครับทุกคนเย้
ครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในงานวันวิทยาศาสตร์นี่มีน้องๆเพียบเลยที่กำลังแต่งตัวอยู่
ตอนนี้เราทรงงานหนักกันมากนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะให้พี่จี้กับพี่แบมไปสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ว่าวันนี้สนุกแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
ค่ะทุกคนไปค่ะ ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะน้องลุงน้องลุงรู้สึกไงบ้างคะมองกล้องสภาได้ค่ะนี่วอล์กสภาค่ะ
รู้สึกสวยมากค่ะวันนี้สวยมาก
อ่าค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ถามต่อไหมคะ
ชุดทำมาจากอะไรครับ
สวย
ชุดทำมาจากอะไร
เอ่อทำมาจากกระสอบค่ะ แล้วก็ผ้าใบ ใช่ค่ะ
คิดว่าวันนี้จะได้มงไหมคะ
เอ่อได้มองไม่รู้ค่ะ แต่ว่าสร้างตำนานไว้ก่อน
เออ
เอออย่างยังยังไงบ้างคะการสร้างตำนานของหนูหรือต้องรอชมเอายัง
ก็ ก็ลื่นล้มโชว์ไปเลยสิครับ
เรื่องหาก่อนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
นี่
กับสภาค่ะอ๋อ
ยังค่ะ ยังไม่เริ่ม
นี่ได้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วน้องคิดว่าน้องจะได้มงไหม
ได้ค่ะ ได้แน่นอนเนาะ
นี่ ไหน present ชุดตัวเองหน่อยทำมาจากอะไรเนี่ย
ทำมาจากอะไรบ้างคะ
ทำมาจากหนังสือพิมพ์ค่ะ
เออแล้วอันนี้
ก็กระสอบ
เออไหนหมุนตัวหน่อยค่ะโชว์หน่อยเออ
นี่ เออ เลิศ
อ่ะขอขอบคุณค่ะ
นี่ก็ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกับวันนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้เจ็บเท้ามาก
เออช่วย present ชุดหน่อยว่าชุดทำมาจากอะไร
นี่
ทำมาจากหนังสือพิมพ์ค่ะ แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ถุงกระสอบ
นี่
อ่ะโพสโพสท่า
หนึ่งสองสามไปรอบ
เอ้ยอยากยังไงกับวันนี้บ้าง
ประทับใจมากเลยค่ะ
เออนี่
แต่ร้อนนิดนึง
แต่ขอ present present ชุดตัวเองหน่อย นี่
ชุดทำมาจากอะไรเอ่ย
เชือกฟางค่ะ แล้วก็ผ้า ฝาชี
สวยมาก ขอท่าแบบสับๆหนึ่งที นี่
สัมภาษณ์ในความรู้สึกไงกับวันนี้บ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
กล้องอยู่นี่ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบ
เป๊ะปังมากค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
ไหน present ชุดตัวเองหน่อยครับ present ชุดตัวเอง
นี่ค่ะ มาดอนน่าเมืองไทย
ชุดมันทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากกระดาษเหลือใช้ค่ะ
แล้วหน้า
ฮะ หน้าทำจากเครื่องสำอางค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วโพสท่าโพสหนึ่งทีโพสเออหมุนรอบตัว
เลิศ
อ่ะนะ ค่ะขอสัมภาษณ์เลยค่ะว่าวันนี้คุณรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกสวยตาที่สุดในโรงเรียนแล้วค่ะ
นี่
ทำมาจากอะไรคะ
ชุดนะคะทำจากสแลมนะคะสแลมนะคะ คือไปปีนหลังคาบ้านมาค่ะถึงเอามาได้นะคะ ส่วนนี้ค่ะคือถุงปุ๋ยค่ะถุงปุ๋ยนะคะใต้ในถุงปุ๋ยค่ะ ถุงปุ๋ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอจิกกล้องไปหนึ่งที
ขอโพสท่าสับๆด้วย ค่ะ ตอนนี้ก็จบกับการสัมภาษณ์ชุดรีไซเคิลนะคะ เป็นบางคนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามารอชมตอนที่เดินกันจริงๆว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใช่เรามารอดูความปังกันเลยนะครับทุกคน
ใช่
แล้วก็มาต่อกับ
ได้ยินตอน
งานอีกครั้งนะคะ รู้สึกไงบ้างคะคุณประธานคะ
รู้สึกว่างานก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่และใหญ่โตมากๆเลยครับสำหรับโรงเรียนเรา ก็ น้องๆก็ ให้กำลังใจพวกพี่ด้วยนะครับเพราะพวกพี่ก็
ทรงงานหนักมากค่ะ โอ้ นี่ค่ะบรรยากาศงาน
เอองาน
เออ เออ เออเอาอีก อ่ะอ่ะ
งาน
แปลกค่ะแปลก
ตอนนี้นะครับก็เรากำลังจะ ให้น้องๆทุกคนเข้าประกวดกันแล้วนี่ กำลังเตรียมงานกันอยู่เลย
ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่ง รอดูความปังกันได้เลยครับ
ค่ะทุกคน
นี่ค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่บูธเอ่อของโรงเรียนนี้นะ
ตอน ใช่
ก็คือวันวิทย์เนาะฟังตามมารอ
เดี๋ยวเราจะแพนกล้องหลังไปทุกคนดูบูธต่างๆ นี่ก็คือบูธของโรงเรียนเราที่จัดนะคะ ทุกคนก็มีประมาณนี้
แล้วก็ขอแถมนิดนึงก็คือมีลูกชิ้นปิ้งไปด้วย
ใช่ มีผู้ชายแล้วก็
เออ เออ
เออแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งนิดนึงเออ
มันเป็นมองงงงเนาะ
ฮะ
ก็มันก็จะดูงงๆหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบ เออ อย่างนี้แหละ feel feel real ๆเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกเราที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะจุดๆนี้เลย
พวกเราสู้ชีวิตกับเสียงมากเราสู้สุด
ที่สุด ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เขาประกาศผลกันเลยเนาะ